สวัสดีค่ะ ชิชานะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับนิยายเรื่องเดิม เปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นสาว และแน่นอนว่าคนแต่งก็คนเดิม มินิซ่านั่นเอง ตอนนี้ก็ตอนที่ 7 แล้วนะคะ งานกลุ่ม เนาะ จากตอนที่แล้วที่พี่เพชรได้เข้ามาร่วมกลุ่มกับ กลุ่มของพี่วุฒินะคะ ซึ่งมีพี่ซัน พี่เบส แล้วก็พี่เจ้านาย วันนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าอยากรู้แล้วก็เข้าไปฟังกันได้เลยค่ะ ตอนที่ 7 งานกลุ่ม วันเวลาเลยผ่าน หลังจากนั้น2วัน เธอก็ต้องเลี้ยงเหล้าไอ้วุฒิมันจริงๆ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะมันเองก็เลี้ยงคืนเธอบ้างในบางโอกาส ท่าทีของมันต่างไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด และมองว่าเธอเป็นเพื่อนคนหนึ่งจริงๆ จึงทำให้เธอวางใจได้นิดนึง เธอก็ยังคงนอนกับสาวๆ สลับกลับไปนอนที่บ้านในบางที จนตอนนี้ก็ถึงวันเสาร์ที่นัดหมายกันไว้ และเธอก็เลือกจะนอนที่บ้านในคืนวันศุกร์ ซึ่งเช้านี้เธอจึงตื่นมาบนเตียงของตัวเอง บิดตัวไล่ความเมื่อยขบเล็กน้อย ก่อนจะลุกออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ระเบียงของตัวเอง นั่งยองๆสำรวจต้นพลูด่าง จัดการรดน้ำให้เล็กน้อย ก่อนจะผละจากมาเข้าห้องไป อาบน้ำแต่งตัวลงมารดน้ำต้นไม้ที่ปลูกอยู่รอบบ้าน เมื่อมั่นใจว่าเพียงพอแล้วจึงปิดน้ำ เดินเข้าไปนั่งพักข้างใน เมื่อนาฬิกาบอกเวลา 8 โมงเช้าก็มีแขกมาเยี่ยมเยียน จนเธออดที่จะเอ่ยปากด่าไม่ได้ กูว่ามึงคงอ่านภาษาไทยไม่ออก ไม่ก็สมองมึงมีปัญหา ถึงได้ไม่เข้าใจว่าเขานัดกันตอน 10 โมง เธอพูดแขวะคนที่เดินเข้ามาภายในบ้าน ยกมือไหว้สวัสดีพ่อแม่ของเธออย่างนอบน้อม แล้วจึงมานั่งลงที่โซฟาอีกฝั่งกับเธอ ส่วนตัวเธอเองก็กำลังก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือ อุปกรณ์แต่งรถมอเตอร์ไซค์รวมถึงสำรวจราคาของมัน กูเป็นผู้ชายที่สมชายมาก่อนเวลานัดเสมอ จบคำโอ้อวดตัวเองทำให้เธอปลายตามอง แต่กูจำได้ว่ามึงมาเข้าเรียนเกือบสายตลอด เอาความจริง แขวะมันไปอีกหนึ่งที กับมันนี่ไม่รู้ทำไม อย่างน้อยก็ขอให้ได้ด่า วันละนิดก็ยังดี ไม่ใช่ว่าเธอไม่อยากพูดดีด้วยนะ ปากมันวอนให้ตีนกระตุกเองมากกว่า เออ กูเชี่ยนครอบครัวออกมา แต่เช้าเองนั่นแหละ มันว่าพลางเสยผมขึ้น คำตอบของมันทำให้เธอเลิกคิ้วน้อยๆ แต่ก็ไม่ถามอะไรให้มากความ เธอกับไอ้วุ้นนั่งกันอยู่เงียบๆ เธอเองก็เปิดหนังสืออ่านเรื่อยๆ ส่วนมันเองก็นั่งเล่นโทรศัพท์รอ จนเหมือนมันจะทนไม่ไหว จึงเอ่ยปากขอ กูเดินดูบ้านมึงได้ไหม เออ แล้วแต่ อย่าหลงแล้วกัน กูขี้เกียจตาม พูดจบก็ปล่อยให้มันเดินไปเอง ใช้เวลาสักพักใหญ่มันก็เดินกลับมาพร้อมกับเอ่ยปากชม บ้านมึงต้นไม้เยอะดีว่ะ ใครปลูกไว้วะ กูเอง ไอ้วุฒิหันมาทำตาโตใส่เหมือนกับไม่อยากจะเชื่อ เธอจัดการปิดหนังสือที่กำลังถือ อยู่ในมือก่อนจะเอ่ยปากถาม มึงแดกข้าวมายัง ไอ้วุฒิส่ายหัวไปมาเป็นคำตอบก่อนที่เธอจะพยักหน้า เรียกให้มันตามมา มาดิ มันเองก็ว่าง่าย เดินตามเข้ามาโดยดี เธอตักข้าวไว้2จานพร้อมช้อนส้อม วางให้มันจานหนึ่งของตัวเองจานหนึ่ง อันนี้มึงก็ทำเองด้วยหรือเปล่า มันถามพร้อมทำหน้าสงสัยตักกับข้าวไปชิมก่อนจะตาโตร้องบอก อร่อยสัตว์ อร่อยกว่าของแม่กูอีก อันนี้แม่กูทำ พูดจบก็นั่งกินข้าวไปเงียบๆ โอ้ย กูอยากมาฝากท้องบ้านมึงทุกวันเลย อิจฉามึงชิบหาย ถ้ากูมีแม่แบบนี้กูคงไม่ออกไปหาข้าวแดกที่ไหนแล้ว มันว่าพลางทำท่าเพ้อฝันจนเธอต้องดับฝันของมันซะ นี่แม่กูไม่ใช่แม่มึง อีกอย่างที่วันนี้มึงได้เข้า เพราะมึงบอกว่าจะมาทำงาน ซึ่งกูก็บอกพ่อกับแม่ไว้แล้ว ถ้าไม่มีธุระก็อย่ามา ไม่งั้นลูกตะกั่วจะฝังเข้าหัวกะโหลกมึง ระวังด้วยล่ะ <laughs> เธอเอ่ยเตือนเสียงนิ่ง กะจะขู่ให้มันกลัว ซึ่งก็ดูเหมือนจะได้ผล ทำไมวะ มันถามพลาง สอดสายตามองหาสิ่งผิดปกติ เพราะพ่อกูโหดสัสๆ เอ่ยตอบมันอีกครั้ง ก่อนจะก้มหน้าก้มตาทานข้าว ไม่สนใจคำถามของมันอีก ที่ส่งมาเป็นชุดรัวๆ ทำไมวะ พ่อมึงทำงานอะไร เป็นมาเฟียเหรอ หรือชอบเล่นปืน หรือเขาจะหวงมึงวะ ไม่น่าจะใช่ หรือบ้านมึงมีกับดักวะ และอีกหลายๆคำถามที่ส่งมาล้วนแต่ไร้สาระทั้งสิ้น เธอเองก็ไม่คิดจะตอบ เมื่อทานเสร็จ เธอก็เอาจานไปล้างเก็บแล้วหันมาบอกกับไอ้วุฒิด้วย แดกเสร็จแล้วก็ล้างเก็บเข้าที่ให้กูด้วย เดี๋ยวกูขึ้นไปเอาแม็กบุ๊กลงมา ว่าจบก็เช็ดมือลงบนผ้าที่แขวนไว้ เดินบันไดขึ้นบ้านไปเอาอุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำงาน เหลือบมองเวลาใกล้จะ10 โมงแล้ว เมื่อเธอเดินลงมาอีกครั้งไอ้นายก็มาแล้ว ขาดก็แต่ไอ้ซันกับไอ้เบส ระหว่างรอเรามาทำกันไปพลางๆไหม จะได้ไม่เสียเวลา เธอเอ่ยถามเพื่อนๆ เพื่อขอความเห็นก่อนที่ทั้งสองจะตกลง ทั้งหมดเลยไปนั่งในมุมของตัวเอง แล้วส่งลิงก์ที่คิดว่าดีและเกี่ยวข้องกับ งานไปไว้ในกลุ่ม ให้ไอ้นายเป็นคนดึงข้อมูลไปใช้และจัดทำรายงาน เรานั่งทำงานเพลินจนเวลาเที่ยงมาถึง เมื่อแม่ของเธอตามให้มาทานอาหารเที่ยงด้วยกัน พวกเขาทั้งสามจึงเพิ่งจะรู้ตัวว่าเพื่อนอีกสองคนยังไม่มา เนื่องจากเธอไม่ได้สนิทกับสองคนนั้นเท่าไหร่ คนที่กระหน่ำโทรหาให้มาทำงานก็คือไอ้วุฒิกับไอ้นาย ซึ่งถ้าให้ไอ้วุฒิมันโทรคือ เชื่อเถอะ แม่งจิกจริงๆ จิกถี่ๆเสียด้วย เธอเคยเจอมากับตัว จนเมื่อไอ้วุฒิโทรติดแล้วเปิดลำโพงให้คนในห้องได้ฟัง ไอ้ซัน ไอ้สัตว์ มึงอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย เสียงดังชิบหาย มึงจะโวยวายทำไมวะ เสียงไอ้ซันดังออกมาน้ำเสียงหงุดหงิด ซึ่งดูเหมือนคนที่ยังไม่ตื่นดี ไอ้ควาย มึงนัดเพื่อนมาทำงานเนี่ย แล้วมึงเพิ่งตื่นเหรอวะ ไอ้วุฒิพูดด้วยความโมโห เหี้ย เกิดความเงียบไปชั่วขณะหนึ่ง ก่อนเสียงโวยวายของไอ้ซันจะตามเสียงพรึบพรับของผ้าห่มที่เสียดสีกันดังออกมาให้ได้ยิน ทำให้รับรู้ว่าเจ้าตัวคงจะเร่งรีบออกจากที่นอน โอ๊ย มีเสียงเสียงหนึ่งเล็ดลอดออกมาจนทำให้มองหน้ากัน คงเป็นรูมเมทมันมั้ง เธอคิดว่าอีกฝ่ายคงมีเพื่อนอยู่ในห้องด้วยละมั้ง จึงเสนอความคิดออกไป ไอ้วุฒิสำทับไปอีกครั้ง ว่าให้มันรีบๆมาก่อนจะกดตัดสาย ส่วนไอ้นายก็ต่อสายหาไอ้เบสติดแล้วเช่นกัน มึงอยู่ไหน อยู่ห้อง โทษทีว่ะ เพิ่งตื่น เดี๋ยวกูรีบไป เสียงของไอ้เบสฟังดูงัวเงีย เมื่อถูกเสียงโทรศัพท์ปลุกขึ้นมาจากที่นอน เออ เร็วๆ มึงช้ามา2 ชั่วโมงแล้วสัตว์ ไอ้นายว่าแล้วตัดสายไป พวกเขาทั้งสามคนจึงเคลื่อนทัพไปอยู่ที่ห้องครัวที่ดูท่าว่าจะครึกครื้นมากกว่าที่เคย มารดาของเธอเผาเธอจนไม่เหลือดี ยังดีที่ไม่เผาด้วยเรื่องที่ว่าเพราะอะไร หรือทำไมถึงกลับกลายมาเป็นทอมแบบนี้ ไอ้วุฒิกับไอ้นายเองก็ไม่ได้ถามให้มันเป็นประเด็นขึ้นมา หลังจากทานเสร็จเราก็นอนเล่นพักท้องกันไป กะไว้ว่าตอนบ่ายโมงค่อยเริ่มกันอีกครั้ง เมื่อเวลาบ่ายคล้อย ไอ้ซันกับไอ้เบสก็มาถึง ทั้งคู่เลยได้รับมอบหมายให้เอาเนื้อหาที่ไอ้นายทำไปประดับบอร์ด จนเวลาผ่านไปราวชั่วโมงกว่า จากคนที่กำลังตั้งใจทำงานก็ต้องเงยหน้าขึ้น เมื่อไอ้นายเอ่ยถามท่ามกลางความเงียบ ไอ้เบสไม่เจ็บเข่าไงมึง ไอ้เบสหันหน้ามาช้าๆก่อนจะยิ้มเจือนๆให้เพื่อนๆที่กำลังมองอยู่ กูลืม คำตอบที่ได้รับมาทำให้คนที่เหลือขมวดคิ้วมอง อะไรของมันวะ ลืมอะไรของมึง ไอ้วุฒิที่คงจะงงจนทนไม่ไหวเอ่ยปากถามอย่างไม่เข้าใจ กูลืมว่ากูนั่งคุกเข่าอยู่ ไอ้เบสตอบกลับมาก่อนจะค่อยๆหย่อนก้น ลงกับพื้นอย่างเชื่องช้า สงสัยมันคงเป็นเหน็บชา มันคงตะคริวกิน เธอพูดขึ้นแล้วลุกออกจากโซฟาเดินไปหาไอ้เบสแล้วช่วยกดตัวให้นั่งลง โอ๊ะ สีหน้าของไอ้เบสเหยเก ใบหน้าบิดเบี้ยว เป็นเหี้ยอะไรของมึง เสียงไอ้วุฒิที่คงจะรำคาญเอ่ยขึ้นอย่างหงุดหงิด อ๋อ กูตะคริวกิน เลยเจ็บๆ ไอ้เบสตอบกลับหน้าซีดหน้าเซียว ส่วนไอ้ซันแอบหันไปขำคนเดียวจนไหล่ไหว จึงโดนไอ้เบสโบกหัวไปหนึ่งที พวกเราจึงเริ่มหันมาสนใจงานตรงหน้าอีกครั้ง ทำในส่วนของใครของมันจนเวลาล่วงเลยมาถึงเย็น เธอก็ต้องนิ่งอึ้งกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า งานตกแต่งบอร์ดที่มอบหมายให้ไอ้ซันกับไอ้เบสดูแลออกมาย่ำแย่กว่าที่คิด ตัวหนังสือเอียงขึ้นลง การตกแต่งทำเหมือนเด็กน้อยวัยประถม มึงสองคนเสียเวลาไปกับการทำอะไรบ้าง กูอยากรู้ไร้ประโยชน์ชิบหาย ไอ้วุฒิเอ่ยปากด่าก่อนใครเพื่อน เธอกับไอ้นายไม่มีคำใดๆเอื้อนเอ่ยออกจากปาก ก่อนจะส่ายหน้าอย่างรับไม่ได้ เดี๋ยวเราแก้ให้ เธอออกตัวช่วยแก้ไขงาน โดยมีพวกผู้ชายทั้งสี่คนรุมล้อม คอยช่วยหยิบจับ จนในที่สุดบอร์ดที่ได้รับการตกแต่งใหม่ก็เสร็จสิ้นในเวลาเกือบ 2 ทุ่มของวัน พวกผู้ชายทำตาโตเมื่อได้ยลโฉมชัดๆเต็มตา บอร์ดนำเสนอถูกตกแต่งด้วยเหล่าอารยธรรมของประเทศที่เราได้รับหัวข้อมา ทำให้รับรู้ได้ทันทีว่ากำลังพูดถึงประเทศอะไรอยู่ เคสตัวอย่างถูกทำให้นูนเด่นลอยอยู่บนก้อนเมฆแต่ละก้อน ส่วนมาตรากฎหมายข้อกำหนดอยู่ตรงใจกลางซึ่งเป็นรูปต้นไม้ต้นใหญ่ มีเถาวัลย์ลากโยงไปหาที่ก้อนเมฆแต่ละก้อน ที่ฉากหลังเป็นสิ่งก่อสร้างของประเทศทั้งเล็กใหญ่ ทำให้ดูมีมิติมากขึ้น แต่เดิมเธอเป็นคนอ่อนหวานบอบบางอยู่แล้ว เมื่อตอนมัธยมปลายที่ได้คบหากับไอ้ผู้ชายชั่วคนนั้น ทำให้มีสกิลพวกนี้ติดตัวอย่างช่วยไม่ได้ หลงใหลไปกับคำหลอกลวง ช่วยทำงานแทบทุกชิ้นให้อย่างไม่มีข้อแม้หรือเงื่อนไข จากที่ทำไม่เป็นก็ต้องเป็น เรื่องที่ไม่รู้ก็ต้องรู้ เพื่อที่จะทำงานส่งแทนไอ้คนหน้าไม่อายนั่น เฮ้อ ช่างโง่เง่าโดยแท้ เมื่อหันไปสบสายตาไม่อยากจะเชื่อของเพื่อนๆ เธอจึงอดที่จะถามไม่ได้ มองอะไร เธอถามเสียงเรียบ พวกเพื่อนๆพากันส่ายหัวและมากระซิบกระซาบกันเอง กูอยากรู้ว่าห้องนอนของเพชรแม่งจะเป็นแบบไหนจริงๆวะ ไอ้ซัน เออ กูก็อยากเห็น คงไม่ประดับแต่พวกตุ๊กตาตัวเล็กๆน่ารักหรอกใช่ไหม ไอ้วุฒิ ไม่แน่นะเว้ย กูว่าอาจจะเต็มไปด้วยเครื่องเล่นเกม ฟุตบอลอะไรแบบนี้ก็ได้ ไอ้เบส ถ้าพวกมึงอยากรู้ก็ขอไปดูตรงๆเลยสิ ไอ้นาย จะไปดูไหมล่ะ เมื่อเธอได้ฟังจึงเอ่ยถามออกไป ก็นะ ห้องเธอมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้ว แล้วที่พวกมันพูดมาก็มีครบทุกอย่างจริงๆนั่นแหละ พวกผู้ชายได้แต่หัวเราะแห่ๆ ก่อนจะเป็นไอ้นายที่เอ่ยปากตอบ ไม่เป็นไร ในเมื่อเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านเถอะ เดี๋ยวจะดึก ส่วนบอร์ดทิ้งไว้นี่ละ วันนำเสนอเราเอาไปเอง เธอว่าพลางคิดไปด้วยว่าจะเอาไปยังไง สงสัยคงต้องยืมรถพ่อขับไปสักวันแล้วล่ะ ไม่นานพวกเพื่อนๆก็กลับไปจนหมด เธอก้าวเท้าเดินขึ้นชั้นสองของบ้านตรงเข้าห้องนอนของตัวเอง จัดการอาบน้ำแต่งตัวด้วยกางเกงยีนเสื้อกล้ามสีดำ สวมทับด้วยชุดคลุมหนังสีดำ เซ็ตผมให้เรียบร้อยก่อนจะหยิบเอาแว่นสีดำมาเสียบไว้ที่คอเสื้อ แล้วจึงก้าวเท้าเดินออกจากบ้าน ขึ้นคร่อมแบล็คเบิร์ดคู่กาย ขับพุ่งทะยานออกไปทันที ขับรถมาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่ร้านประจำถอนหายใจเบาๆ เมื่อไม่คิดว่างาน จะเสร็จเร็วขนาดนี้ จึงไม่ได้นัดสาวน้อยตัวเล็กผู้อ่อนประสบการณ์มาท่องเที่ยวราตรีเป็นครั้งแรก อีกทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาเธอก็ไปๆมาๆร้านเหล้า แต่กลับไม่ได้พบหน้าน้องเชอของเธอแม้แต่น้อย อย่างน้อยได้ยินเสียงก็ยังดี ฮัลโหลค่ะพี่เพชร รอสายเพียงไม่นาน อีกฝ่ายก็กดรับสายแต่เธอก็ต้องขมวดคิ้วหมุน เพราะอีกฝั่งรู้ว่าจะอยู่สถานที่ที่มีเสียงดังอยู่ไม่น้อย ครับน้องเชออยู่ไหนครับเนี่ย เสียงดังมากเลย เชออยู่งานปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนค่ะ พี่เพชรรอแป๊บนึงนะคะ อีกฝ่ายตอบกลับมาพร้อมๆกับเสียงเพลงเบาลงเรื่อยๆ หากแต่ก็ยังคงแว่วมาให้ได้ยินอยู่บ้าง ค่ะพี่เพชร ดีขึ้นไหมคะ อีกฝ่ายถามด้วยน้ำเสียงสดใส จนเธออดที่จะยิ้มตามไม่ได้ ครับ ว่าแต่พี่เพชรมีอะไรหรือเปล่าคะ น้องเชอรี่หาเหตุผลที่เธอโทรมาในเวลา 3 ทุ่มกว่าๆของวัน ครับ คิดถึง เธอเองก็ตอบกลับไปอย่างไม่รีรอ ตามความคิดที่มีเมื่อกดเบอร์โทรของหญิงสาวก่อนจะได้ยินน้ำเสียงที่ต่างออกไปเล็กน้อยของ น้องเชอ ค่ะ น้องเชอก็คิดถึง เธอเดาได้ว่าอีกฝ่ายคงจะหน้าแดงก่ำเป็นลูกตำลึงอยู่เป็นแน่ จึงอดไม่ได้ที่จะอมยิ้มเล็กน้อย แค่ได้ยินเสียงก็คลายความคิดถึงได้แล้วครับ น้องเชอกลับเข้างานเถอะ อย่ากลับดึกมากนะครับ พี่เป็นห่วง ว่าจบพลางเดินเข้าไปในร้านไปด้วย ค่ะ พี่เพชรด้วยนะคะ อย่าขับรถตอนดึกนะ น้องเชอเป็นห่วง คำว่าเป็นห่วงของหญิงสาวทำให้หยุดชะงักและยืนอมยิ้มอยู่คนเดียว เพียงแค่คนคนนี้ เท่านั้นที่ทำให้เธอมีความสุขได้แม้การพูด คุยเพียงเล็กน้อยไม่ได้ต้องการสิ่งใดมากกว่านี้เลยสักนิด ครับ เธอตอบรับกลับไปแล้วกดตัดสายก้มเก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋ากางเกง เมื่อเงยหน้าขึ้นก็ต้องขมวดคิ้วเมื่อคล้ายๆว่าจะเห็นคนที่เพิ่ง จะคุยด้วยไปเมื่อสักครู่ หากพอมองตามหลังไปดีๆก็ต้องดึงสายตาออก เมื่อคนคนนั้นมองจากด้านหลังอาจจะใช่ แต่พอพิจารณาการแต่งตัว แล้วไม่มีทางเป็นคนคนเดียวกันได้แน่ เมื่อเธอคนนั้นสวมใส่ชุดเกาะอกสีดำรัดรูป ที่หลังเว้าลึกจนแทบจะถึงสะโพกและมีเชือกเส้นเล็กๆผูกอยู่แค่3เส้น มีขนนกอยู่ที่รอบอกและชายกระโปรงที่สั้นจนแทบจะเห็นอะไรต่ออะไร สวมรองเท้าส้นสูงแบบหนังรัดขึ้นมาถึงข้อเท้า และมีรอยสักรูปผีเสื้อที่กลางหลัง แตกต่างกับน้องเชอของเธออย่างสิ้นเชิง เธอดึงสายตากลับ หามุมเหมาะๆนั่งลงดื่มเหล้าไปพลางๆ ไม่นานก็มีสาวๆมารายล้อม เธอจึงเลือกดึงมาจากหนึ่งคนในนั้น และบอกให้ชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเป็นทอม เผื่ออีกฝ่ายจะเปลี่ยนใจ แต่ก็ไม่ เธอจัดการเปิดห้องทิ้งไว้ บอกหญิงสาวให้อาบน้ำรอ เธอจะลงไปหยิบของที่ด้านล่าง เธอหยิบกระเป๋าเสื้อผ้าติดมือมาด้วย ข้าวของทุกอย่างจำเป็นถูกรวบรวมไว้ภายใน <laughs> คืนนี้หญิงสาวคงจะครางจนไร้เสียง เช้าวันถัดมา เธอนอนกอดกายกับหญิงสาวรูปร่างสูงโปร่ง ขนาดตัวเกือบจะเท่าๆเธอ แต่ก็ยังเล็กกว่า นอนคิดอะไรเรื่อยเปื่อยก่อนจะผลักตัวลุกขึ้น เข้าไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะออกห้อง ออกกำลังกายหน่อยก็ดี ไม่รอให้เสียเวลานาน เธอขับรถกลับบ้านจากการเปลี่ยนเสื้อ ให้กระฉับกระเฉงเหมาะแก่การออกกำลังกาย ที่เธอไปก็ไม่ใช่ที่ไหน ลุงหมาน สวัสดีครับ เธอยกมือไหว้คนที่มีอายุมากกว่า อย่างสนิทสนมเป็นกันเอง เออ ว่าไงเพชร หายไปพักใหญ่เลยนะเอ็ง น่าลุง เกเรบ้าง ติดสาวบ้าง หยวนๆไปนะ เธอว่าพลางยกยิ้มจริงใจให้ส่งไปให้ โอ้ย ถ้าไอ้หนูกูมารู้ มันไม่ดิ้นเร้าๆหรือไงวะเนี่ย ยิ่งรักยิ่งหลงมึงอยู่ ฮ่าฮ่า เธอยิ้มรับแล้วไม่กล่าวอะไรต่อ จัดการวางข้าวของที่พกติดตัวมา จัดการพันผ้าพันมือและปลดรัดข้อเท้าของตัวเอง จัดการวอร์มร่างกายตัวเอง 20 นาที ยืดเส้นยืดสายก่อนจะเดินไปหยิบอุปกรณ์มาใช้ร่วมด้วยอย่างเชือกกระโดดหรือดัมเบล เมื่อมั่นใจว่าพร้อมแล้วก็หันไปจัดการกระสอบทรายที่แขวนอยู่ภายใน การเตะต่อยของเธอนั้นรุนแรงจนทำให้กระสอบทรายนั้นเคลื่อนไหวตามแรงกระแทกที่เธอทุ่มเข้าไป หลังจากออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องถึง 2 ชั่วโมง เหงื่อกาฬไหลทั่วกายจนเสื้อผ้าเปียกชื้น หยาดเหงื่อหยดลงเป็นสายอย่างต่อเนื่อง ลมหายใจหอบกระชั้นรุนแรง หลังจากนั้นเธอก็เข้าสู่ช่วงพักร่างกาย ด้วยการยืดเส้นยืดสายอีกครั้ง นั่งพักจนหายเหนื่อย ถึงเตรียมข้าวของเข้าไปอาบน้ำภายในห้องที่ถูกเตรียมไว้ มือเล็กหากแต่หยาบกระด้าง เสยเส้นผมที่ชุ่มน้ำให้ออกไปจากใบหน้า อาบน้ำอย่างสบายตัว เสียงที่ด้านหลังทำให้ร่างกายทุกสัดส่วนเกร็งแน่น เพราะการถูกบุกรุกพื้นที่โดยที่ไม่รู้ว่าใคร ฝ่ามือร้อนนุ่มนิ่มของอีกฝ่ายวางทับลงบนแผ่นหลังเปลือยเปล่าของเธอก่อนจะลูบไล้ไปมา พี่เพชร หนูช่วยถูหลังให้มันนะ เธอกระตุกยิ้มมุมปากก่อนจะหันไปจับมือเล็กนั่นเป็นการห้ามอยู่ในที เข้ามาแบบนี้เดี๋ยวพ่อก็ว่าเอาหรอก พ่อไม่ว่าหรอก เพราะเปรี้ยวไม่เสียหายสักหน่อย หญิงสาววัยขบเพราะว่าพลางเลื่อนมือมาลูบตรงบ่าของเธอ ก่อนที่ปลายนิ้วจะลากยาวลงมาจนถึงเนินอกเธอที่มีขนาดเล็กจนคิดว่าไม่มีเสียแล้ว <laughs> รีบออกไปเถอะ พี่ไม่อยากผิดใจกับพ่อเรา ว่าแล้วก็ดันหลังอีกฝ่ายให้ก้าวเดินออกไปจากห้องน้ำ แต่เด็กสาวก็ยังคงยืนนิ่งอยู่เช่นเดิม ก่อนจะเอ่ยปากต่อรอง ถ้าจูบเปรี้ยวจะไป พี่ให้โอกาสแล้วนะเปรี้ยว อย่าหาว่าพี่ไม่ให้เตือน เธอว่าเสียงต่ำในลำคอ จ้องมองอีกฝ่ายเพื่อขอคำยืนยัน แต่เด็กสาวไม่ได้มีความรู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อย กลับกัน เด็กสาวกลับเดินเข้ามาหาโอบแขนคล้องคอของเธอเอาไว้ จูบสิ แล้วจะไป ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 7 งานกลุ่ม วันนี้ก็จะมีเสียงน้องกบน้องเขียดมาร่วมวงกับเราด้วย <laughs> ตอนนี้ก็ยังได้ยิน เมื่อกี้ฝนเพิ่งหยุดตกไปอะค่ะ มันก็อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ งั้นวันนี้น้องก็จะขอไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ